ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่สร้างความทุกข์ ความกังวล ความเจ็บป่วย และการสูญเสียชีวิต เศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย และยังส่งผลกระทบต่อการศึกษาของไทยอย่างรุนแรง เด็กต้องปรับตัวให้ก้าวทันเทคโนโลยี และเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้ง onsite ออนไลน์ on demand on air และ on hand ครูต้องเผชิญความท้าทายในทุกมิติ ต้องก้าวผ่านความเคยชินเดิมๆ พัฒนาตัวเองสู่วิถีใหม่ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหนึ่งเดียวร่วมกัน นั่นคือการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใน สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการต่อยอด พัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นวิถีอนาคต วิถีคุณภาพ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต สอง ได้ยึดแนวทางการพัฒนาการศึกษาดังกล่าว ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตที่ผ่านมา ดังนี้ ปัญหาของนักเรียนคือไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีไฟฟ้า ขาดโอกาสทางการศึกษา ปัญหาของครูผู้สอน คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ปลายทางอุปกรณ์ไม่พร้อม เป็นอุปสรรคต่อการสอน ปัญหาของผู้ปกครอง ขาดความพร้อมด้านทุนทรัพย์ ไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์หรือติดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่สามารถทบทวนบทเรียนหรือสอนบุตรหลานได้ ส่วนในด้านของชุมชน คือขาดแหล่งเรียนรู้ที่เชื่อถือได้สำหรับนักเรียน นักเรียนไม่สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่หลากหลายได้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต สอง นำโดยท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต สอง ท่านสำรวยนกงาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร จึงได้ร่วมกันประชุม วางแผน กำหนดนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว เกิดเป็นโครงการ กิจกรรม และนวัตกรรมเพื่อการศึกษาตามลำดับดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม เปิดโลกกว้างสร้างโอกาสทางการศึกษาด้วยสถานีทีวีดิจิทัล เอ วาย เอ สอง Channel ซึ่งออกอากาศครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย่อโลกดิจิทัลสู่โรงเรียน ด้วยโครงการเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะ จัดกิจกรรมมอบแท็บเล็ตจำนวน ห้าร้อย เครื่อง ให้แก่นักเรียน ห้าร้อย คน ในโรงเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แห่ง และส่งมอบนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะ ให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์และเทคโนโลยี เพื่อเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ และเป็นแหล่งความรู้สำหรับครูและนักเรียนให้เข้าถึงการศึกษาได้อย่างเต็มที่ตามศักยภาพและทั่วถึง สำหรับที่มาของนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะนั้น ท่านสำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง ได้กล่าวถึงความเป็นมาของนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะไว้ดังนี้
ครับเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะ เป็นนวัตกรรมที่เราคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา ในช่วง สถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือ ให้ครูและนักเรียนผู้ปกครอง ได้เข้าถึงการเรียนรู้ อย่างทั่วถึง ซึ่งได้ดำเนินการรวบรวม เทคโนโลยีดิจิทัลหลายรูปแบบ มาไว้ในเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะ ซึ่งสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและตอบสนองต่อรูปแบบ การเรียนการสอนได้ ห้า รูปแบบ หนึ่ง ในกรณีที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถ เรียนรู้โดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยใช้แพลตฟอร์ม เช่น Google Meet Google Classroom Zoom Line Facebook สามารถเรียนรู้ ตัวต่อตัวกับคุณครู ได้เป็นอย่างดี สอง ในกรณีที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็เรียนรู้โดยผ่านระบบ อินเทอร์เน็ต โดยใช้คลัง สื่อของ OBEC Content Center แล้วก็ในกรณีที่ เรารับสัญญาณดาวเทียมได้ เราก็สามารถเรียน on air กับ ดี แอล ที วี ได้ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เราได้ติดตั้งกล่องรับสัญญาณดาวเทียม รูปแบบที่ สี่ ในกรณีไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะตัวนี้เราก็ติดตั้ง เราเตอร์ ซึ่งใส่ซิมโทรศัพท์ในการรับสัญญาณโทรศัพท์ และกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อช่วยในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนและคุณครู ห้า ในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถเชื่อมกับระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกในการจัดการเรียนรู้โดยผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะตัวนี้ได้ ในสถานการณ์ปัจจุบันถึงแม้ว่าโรงเรียนจะสามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้แล้ว แต่เทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะตัวนี้สามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหา Learning Loss ให้กับนักเรียนซึ่งเป็นภาวะถดถอยในการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาด สอง ปีได้เป็นอย่างดี ในฐานะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต สอง รับผิดชอบ ก็ได้พยายามพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีในการเรียนรู้เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าปัจจุบันสถานการณ์โควิดจะลดความรุนแรงลง การจัดการเรียนการสอนส่วนใหญ่เป็นแบบออนไซต์ แต่นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลอัจฉริยะยังคงสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต สอง ในฐานะฟันเฟืองใหญ่ในการบริหารจัดการศึกษา ยังคงขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุณภาพทางการศึกษาของนักเรียนในสังกัด ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและยั่งยืน